เพื่อนข้าราชการพลเรือนทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน วันที่ 1 เมษายน 2567 ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังข้าราชการพลเรือนทุกท่าน และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 คณะกรรมการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนได้กำหนดจัดกิจกรรมเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำพุทธศักราช 2567 ภายใต้หัวข้อข้าราชการยุคใหม่ พัฒนาประเทศไทย ใส่ใจประชาชน โดยขอความร่วมมือจากส่วนราชการและจังหวัดในการจัดกิจกรรมให้บริการประชาชนและกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อให้ข้าราชการตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการให้บริการประชาชน ตามภารกิจของส่วนราชการ ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคง และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่พี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืน ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น แสดงให้เห็นว่าท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อุทิศทุ่มเท และมีความวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติหน้าที่ยึดมั่นคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาของข้าราชการพลเรือน กล่าวคือสามารถครองตน ครองคน ครองงานทำให้การปฏิบัติราชการก่อเกิดผลที่เป็นคุณประโยชน์ต่อหน่วยงานประชาชนและประเทศชาติ ถือเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งในการรับราชการ ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะรักษาคุณงามความดี ไว้ให้มั่นคงและดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นต่อไป ในโอกาสนี้ผมขออวยพรให้ข้าราชการพลเรือนทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เพื่อร่วมเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติราชการ สร้างความผาสุกให้แก่พี่น้องประชาชน และขับเคลื่อนพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้มีความเจริญก้าวหน้า อย่างมั่นคงสืบไป สวัสดีครับ